DJ spin that shit, come on.
Yeah. Yeah. ลพบุรีเว้ย Yeah. Yeah. นี่ที่จักรพรรดิอยู่ที่ลพบุรีและมีความสามารถให้เคารพกันฟรีมีทุ่งทานเต่าวันที่แสนมหัศจรรย์ผู้คนยิ้มแย้มและก็จิตใจดีมีวังนารายณ์เหมือนกับป้อมปราการที่ในเมืองนี้มีแต่มิตรไมตรีของกินของขายเขาก็มีมากมายนักท่องเที่ยวไม่รู้จะกินอะไรดีมีน้ำตกแสนใสใครไปต้องหยุดร้องที่พักสบายใครไปต้องหยุดจองเขื่อนป่าสักใครไปต้องหยุดมองเที่ยวทั้งวันทั้งคืนจุดคนต้องหยุดนอนแล้วมีวัดใหญ่ๆให้คุณสักการะแต่กระเป๋าใบใหญ่ไว้ใส่สัมภาระคุณจะได้ของฝากกลับไปเต็มกระเป๋าแต่ไปขึ้นรถไฟที่ชานชาลาซาแล้วก็มีปางแข่งไปเทวาสถานค่ายทหารอย่างเยอะมาอยู่ในภาคสนามและไม่ต้องมาถามถึงรสชาติอาหารบอกเลยโคตรดีมากินหูฉลามและไม่ใช้ทีม ตำรวจอย่างเยอะระวังจ่าตามเตือนลิงมาใต้ไปใต้มาตามเรือนเป็น signature จุดเด่นของเมืองและก็มีร้านเหล้าให้ซิปให้ซิปไปซิปแบบบิ๊กดีมีวัยรุ่นอย่างเยอะอายุแบบ 16 มีแต่เรื่องเฮฮาไม่ค่อยจะคิดมีแต่มีเกษตรกรที่ตั้งหน้ามุ่งมั่นสาวสาวเซ็กซี่แบบว่าจำนุ่งสั้นทำได้ไถนากันแบบบรรลุงค่ำแน่นอนต้องมีถ้ำแล้วมายืนอยู่ตรงนี้แน่นอนว่าโฟเด็ดอยากโชว์ skill ไม่ได้มาโชว์เด็กแล้วมันคือชีวิตมันไม่ใช่โปรเจกต์และใครอยากรู้จักไว้เจอหลังโชว์เสร็จแล้วมายืนอยู่ตรงนี้แน่นอนว่าโฟเด็ดอยากมาโชว์ skill ไม่ได้มาโชว์เด็ดแล้วมันคือชีวิตมันไม่ใช่โปรเจกต์และใครอยากรู้จักไว้เจอหลังโชว์เสร็จและได้พูดมานี่ผมมาจากลพบุรีอยากให้รู้ไว้ว่าได้เด็กลพบุรีกว่าจะโตมาได้ก็อยู่ที่ลพบุรีแต่ใครไม่น่าเคารพก็ไม่เคารพอยู่ดีและได้พูดมานี่ผมมาจากลพบุรีอยากให้รู้ไว้ว่าได้เด็กลพบุรีกว่าจะโตมาได้ก็อยู่ที่ลพบุรีแต่ใครไม่น่าเคารพก็ไม่เคารพอยู่ดีมาฟัก